หากลูกค้าต้องการแยกการจัดการพนักงานให้เป็นระบบมากขึ้น คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการสร้างทีมและแผนกภายในองค์กรด้วยระบบ OneDee ค่ะ ในกรณีที่พนักงานทุกคนในบริษัทมีข้อมูลเหมือนกัน เช่น กลุ่มผู้อนุมัติแบบฟอร์ม การใช้แบบฟอร์มออนไลน์ เวลาเข้าออกงาน และโควต้าการลางาน ให้สร้างทีมหลักเป็นชื่อร้านค้า หรือชื่อบริษัท 1 ทีม หรือจะใช้ทีม General ที่มีอยู่ในระบบก็ได้ค่ะ โดยเบื้องต้นตัวอย่างจะสร้างทีมหลักเป็นชื่อร้านคาเฟ่ OneDee Coffee Shop ค่ะ จากนั้นสร้างทีมย่อยแยกตามแผนกหรือสาขา โดยคลิกที่รูปบวก แล้วคลิก Create New Team เพื่อกำหนดชื่อแผนกสาขาที่ต้องการค่ะ โดยในตัวอย่างจะเห็นว่ามีแผนกบาริสต้า แผนกพนักงานเสิร์ฟ แผนกเบเกอรี่ แผนกบัญชี และแผนก HR ซึ่งการสร้างทีมในลักษณะนี้ก็จะทำให้ HR หรือเจ้าของกิจการ สามารถจัดการข้อมูลได้อย่างยืดหยุ่น และไม่เพิ่มภาระงาน เพราะข้อมูลด้านในทีมจะลิงก์กันทั้งหมดค่ะ ในส่วนกรณีที่บางแผนกมีข้อมูลการลา หรือเวลาเข้าออกงานไม่เหมือนกับแผนกอื่นๆ ลูกค้าสามารถดูคลิปวิธีการใช้งานถัดไปได้เลยค่ะ